สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ช่องสาระดีมีประโยชน์ ก็มีสาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ในคลิปนี้ขอนำเสนอ หก ประโยชน์ที่น่าทึ่งของข้าวไรซ์เบอร์รี่ ใครที่กำลังสนใจที่จะหันมาทานข้าวไรซ์เบอร์รี่ หรือผู้ที่ทานข้าวไรซ์เบอร์รี่อยู่นะครับ อย่าพลาดคลิปนี้โดยประการทั้งปวงครับ เพราะท่านจะเห็นประโยชน์มหาศาลของข้าวชนิดนี้ งั้นเราไปชมสรรพคุณของข้าวไรซ์เบอร์รี่กันเลยครับ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นผลงานการปรับปรุงสายพันธุ์ของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อภิชาติ และทีมนักวิจัยจากศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าว มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และความร่วมมือจากคณะกรรมการวิจัยแห่งชาติ โดยเป็นการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างข้าวเจ้าหอมนิล ผสมกับข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ทำให้ได้พันธุ์ข้าวนี้ขึ้นมาครับ และได้รับการจดทะเบียนเป็นพันธุ์พืชใหม่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่เป็นข้าวที่มีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายมากมายครับ อาทิเช่น สารแกมมาโอไรซานอล ที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โฟเลต ช่วยในการบำรุงคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ สารแอนโทไซยานิน ซึ่งจัดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีฤทธิ์สูงที่สุด วิตามิน อี วิตามิน บี หนึ่ง โอเมก้า สาม สังกะสี และธาตุเหล็กเป็นต้นครับ เรามาดูสรรพคุณของข้าวไรซ์เบอร์รี่กันเลยครับ สรรพคุณข้อที่หนึ่ง ข้าวไรซ์เบอร์รี่จัดเป็นข้าวที่มีโอเมก้า สาม สูงที่สุดในบรรดาข้าวทั้งหลาย ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการทำงานของอวัยวะภายในต่างๆ เช่น ช่วยพัฒนาและซ่อมแซมระบบประสาท ระบบหลอดเลือดหัวใจ ระบบสืบพันธุ์ ระบบไหลเวียนโลหิต ระบบข้อกระดูก และระบบภูมิคุ้มกันครับ สรรพคุณข้อที่สอง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ มีสารลูทีนที่จำเป็นต่อการป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อม โรคต้อกระจก อีกทั้ง ลูทีนยังช่วยทำให้การมองเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าเราจะอยู่ในที่มืด หรือในที่มีแสงสว่างมากๆ ดังนั้นข้าวไรซ์เบอร์รี่จึงจำเป็นต่อคนที่ใช้สายตาในการทำงานระยะนานๆครับ เพราะว่าลูทีนก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยป้องกันรังสี ยู วี จากแสงแดด หรือแสงสีฟ้าที่มาจากโทรศัพท์มือถือ ทีวี หรือคอมพิวเตอร์ได้ครับ สรรพคุณข้อที่สาม ข้าวไรซ์เบอร์รี่มีโพลีฟีนอลซึ่งจำเป็นต่อการทำลายและยับยั้งอนุมูลอิสระที่จะก่อให้เกิดโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคมะเร็ง โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือดสมองได้ครับ สรรพคุณข้อที่สี่ ข้าวไรซ์เบอร์รี่มีธาตุสังกะสีหรือซิงค์ซึ่งจำเป็นต่อหน้าที่การทำงานของเอนไซม์กว่า สองร้อย ชนิดในร่างกาย และมีส่วนช่วยให้อัตราการเผาผลาญพลังงานในร่างกายเป็นไปได้อย่างสมบูรณ์ จึงเหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนักครับ สรรพคุณข้อที่ห้า ข้าวไรซ์เบอร์รี่ช่วยล้างลำไส้ เนื่องจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นั้นมีปริมาณของกากใยหรือไฟเบอร์สูงมากครับ จึงสามารถที่จะช่วยขจัดเศษอาหารที่ตกค้างในลำไส้ออกไปจนหมดจด ทำให้การทำงานของลำไส้นั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้น อีกทั้งกากใยจากข้าวไรซ์เบอร์รี่ยังเป็นอาหารชนิดดีให้กับแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ของเราครับ เพื่อจะเพิ่มการทำงานของลำไส้ให้ดีเยี่ยมขึ้นไปอีกครับ สรรพคุณข้อที่หก ข้าวไรซ์เบอร์รี่มีสารสีม่วงหรือแอนโทไซยานิน ซึ่งจัดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระประสิทธิภาพสูง มีส่วนช่วยซ่อมแซมเซลล์ผิว บำรุงปรับปรุงให้ผิวมีความนุ่มชุ่มชื่น คงความอ่อนเยาว์ให้กับผิวพรรณ ช่วยลดการอักเสบภายในหลอดเลือด จึงสามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและสมอง กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับสรรพคุณของข้าวไรซ์เบอร์รี่ ประโยชน์เยอะอย่างนี้ เราหันมาทานข้าวไรซ์เบอร์รี่ดีไหมครับ บางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ แรกๆก็อาจจะผสมข้าวขาวไปก่อน พอเราทานไปนานๆเข้า เราก็สามารถหุงร่วมกับข้าวกล้องแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ และเราก็จะทานได้อย่างอร่อยอร่อยครับ อีกทั้งยังได้สุขภาพอีกด้วย ยังไงก็ขอฝากไว้ให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือก เพื่อเสริมสร้างสุขภาพของทุกท่านให้แข็งแรงนะครับ ในคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมนะครับว่า สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ ต้องลงมือทำครับ บายบาย สุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับ